ผู้ติดตามไอจีคนแล้วนะ ไหนดูหน่อยซิ หกร้อยเจ็ดสิบสี่
เนี่ย ดาว ดาวเป็นคนที่เชื่อเรื่องดวงมาตั้งแต่เด็ก
เลขสี่มันไม่มงคล ไม่ได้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  อย่างนี้มันต้องลบมันต้องลบ ต้องลบว่าลงท้ายด้วยเลขสามเลขสามไม่ได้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 เลขสาม ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย
เฮ้ยแกหมวกใบนี้สวยปะซื้อดีไหมอ่ะ
แกเกิดวันพุธไม่ใช่เหรอ คนวันพุธอ่ะไม่ควรใช้สีดำนะเว้ย ถ้าแกจะซื้ออะให้เลือกเป็นสีเหลือง สีชมพู ไม่ก็สีขาว
เอิ่ม เนี่ยแหละค่ะดาว เจ้าแม่แห่งวงการดูดวงของจริง
แม่หมอคะเราจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่อ่ะ
เนื้อคู่ของเจ้าจะเป็นชายผิวสี
เฮ้ยแก นี่ก็สองสัปดาห์แล้วอะฉันยังไม่เจอคนผิวสีเลยเว้ย นี่ฉันจะได้เจอเนื้อคู่ชาติไหนเนี่ย
แกรอแต่พึ่งดวงรอโชคชะตา แล้วเมื่อไหร่แกจะมีแฟนล่ะ งั้นลองนี่ All Talk แอปหาคู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ต้องรอพึ่งดวงหรือโชคชะตาอีกต่อไป
หุยมีคนทักมาเต็มเลยอะ
โหลดเลย